อยากจะดื่มอะไรร้อนๆอุ่นๆมีอะไรพอที่จะดื่มได้บ้างในช่วงเช้าๆนะคะสวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะมีผู้ป่วยโรคไตนะคะหลายท่านเลยสอบถามมาว่าช่วงเช้าๆถ้าเราอยากจะดื่มอะไรร้อนๆอุ่นๆมีอะไรพอที่จะดื่มได้บ้างในช่วงเช้าๆนะคะในคลิปนี้ก็ได้รวบรวมเครื่องดื่มที่โรคไตนะคะพอที่จะดื่มได้มาฝากกันค่ะช่วงเช้าๆนะคะในบรรดาเครื่องดื่มทั้งหมดชาใสก็ถือเป็นตัวเลือกแรกที่หลายคนนะคะนึกถึงเลยคนที่เป็นโรคไตนะคะสามารถที่จะดื่มชาใสได้แต่ควรเป็นชานะคะแบบแช่น้ำร้อนเท่านั้นชาสำเร็จรูปที่เป็นขวดๆนะคะมันจะมีความเข้มข้นเกินไปจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไตชาแบบแช่น้ำร้อนจะปลอดภัยกว่าค่ะและยังช่วยลดร้อนในกระตุ้นระบบย่อยอาหารลดไขมันในเลือดได้อีกด้วยค่ะชาใสดื่มได้แต่ก็แนะนำว่าให้ดื่มทีละนิดประมาณครึ่งแก้วค่ะเพราะว่าชานะคะยังมีกาเฟอีนอยู่อาจจะทำให้หัวใจของเราเต้นเร็วได้อีกหนึ่งแก้วที่โรคไตทานได้ก็คือน้ำขิงนะคะน้ำขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างที่จะเยอะช่วยลดคอเลสเตอรอลลดความดันและบำรุงหัวใจค่ะเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเลยน้ำขิงก็แนะนำว่าดื่มครั้งละครึ่งแก้วเหมือนกันและถ้าใครฟอกไตต้องจำกัดน้ำก็อย่าลืมหักน้ำขิงด้วยนะคะต่อมาก็คือกาแฟดำค่ะอาจจะถูกมองว่าเป็นเครื่องดื่มต้องห้ามนะคะแต่จริงๆกาแฟดำเราดื่มได้แต่ไม่ควรที่จะใส่นมน้ำตาลครีมเทียมเพราะว่ากลุ่มนี้นะคะจะเป็นตัวเพิ่มภาระการทำงานของไตกาแฟดำนะคะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงหัวใจแล้วก็เพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะคนที่มีฟอสฟอรัสสูงในช่วงนี้นะคะถ้าฟอสฟอรัสในเลือดสูงก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงกาแฟดำไปก่อนเพราะว่ากาแฟดำนะคะประมาณ1แก้วเนี่ยมีฟอสฟอรัสประมาณ 20-24 มิลลิกรัมค่ะหรือถ้าใครนะคะอยากได้กลิ่นหอมๆผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะน้ำใบเตยหรือเก๊กฮวยก็สามารถดื่มได้เป็นอีกทางเลือกที่ดีค่ะเป็นสมุนไพรไทยนะคะที่ค่อนข้างปลอดภัยช่วยบำรุงหัวใจลดระดับน้ำตาลในเลือดทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะผ่อนคลายสามารถดื่มได้โดยที่ไม่เป็นภาระการทำงานของไตดังนั้นนะคะคนที่เป็นโรคไตถ้าอยากเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะด้วยเครื่องดื่มอุ่นๆร้อนๆก็ควรที่จะเลือกนะคะให้เหมาะสมกับเราเน้นจิบช้าๆดื่มทีละน้อยๆและใครที่ต้องจำกัดน้ำนะคะสำคัญมากๆต้องจำกัดน้ำตามที่คุณหมอแนะนำมาด้วยและดื่มเครื่องดื่มพวกนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมที่จะติดตามผลเลือดค่าเลือดของเราเช็คผลเลือดแล้วฟอสฟอรัสสูงมากๆก็ควรที่จะงดเครื่องดื่มพวกนี้ไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะเครื่องดื่มอุ่นๆร้อนๆช่วงเช้าๆโรคไตสามารถดื่มอะไรได้บ้างก็มีเพียงเท่านี้ค่ะและถ้าหากใครนะคะกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพดูแลการทำงานของไตก็อยากจะแนะนำ UMI ตัวนี้เลยค่ะ เป็นอาหารเสริมนะคะที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาและผ่านอย.ในไทยค่ะ UMI นะคะก็มีฟูคอยแดนซึ่งสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลค่ะ มีงานวิจัยว่าช่วยสนับสนุนนะคะ การทำงานของไตได้ หากใครสนใจ UMI ตัวนี้นะคะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ต้องการปรึกษาหรือสั่งซื้อนะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ